สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ไหมในอังกฤษ mom Mai lifestyle Thai-UK คุณแม่ไหมในอังกฤษเนี่ยเป็นชื่อเพจเนาะในของ Facebook นะคะ Mommy Mai Mommy Mai in England เนาะคุณแม่ไหมในอังกฤษนะคะ ส่วนYouTube เนี่ยคุณแม่ได้เปลี่ยนชื่อเนาะจาก mom จากคุณแม่ไหมในอังกฤษเนี่ยไปเป็น mom Mai lifestyle Thai-UK เนาะทุกคนนะคะ ก็ เนาะแจ้งทุกคนให้ทราบนะคะ จริงๆเปลี่ยนมาได้สักพักนึงแล้วแหละ วันนี้กำลังจะตำส้มตำค่ะทุกคนค่ะ จริงๆมัน2 ทุ่มกว่าแล้ววันนี้วันศุกร์เนาะทุกคนก็ อยากจะมาแชร์นะคะ อยากจะมาแชร์ มีใครเคยไหมที่แบบว่าสามีหรือว่าแฟนเนี่ยชอบบ่นชอบบ่นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ อาบน้ำนาน ทำอะไรนานแล้วก็แต่งหน้าหรือจะแต่งหน้าไปทำไมอะไรเยอะแยะแบบไปทำไมอะไรเงี้ย คุณแม่ก็จะเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ก็จะรู้แบบไม่ค่อยตอบโต้อะไรเขาอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าตอบโต้อะไรเขาแต่พักหลังๆมาคุณแม่รู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องแบบว่าพูดแล้วเนาะ คุณแม่ก็จะบอกว่า เวลาที่คุณเดินกับผู้หญิงเนี่ยกับเมียคุณกับภรรยาคุณหรือกับแฟนคุณเนี่ยคุณอยากจะเดินกับคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีไหม คนสวยอาจจะสวยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าสวยต้องสวยแบบสวยเลิศเลอ perfect คือเป็นคนที่ บุคลิกภาพที่ดีอะทุกคนแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวก็อาจจะไม่ใช่แบรนด์เนมแต่ว่ามันดูดีอะคุณชอบแบบนั้นไหมชอบคนที่แบบว่า personality แบบดีๆไหมสะอาดสะอ้านไหมหรือว่าคุณอยากจะเดินกับคนที่แบบว่า เกรอะกรังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่า ไม่แต่งหน้าเพราะว่าผู้หญิงบางคนอย่างคุณแม่ถ้าคุณแม่ไม่แต่งหน้าบางทีเนี่ยคุณแม่ก็ทำให้ตัวเองไม่มีความมั่นใจนะมันไม่มีความแบบว่า confidence อะทุกคน คุณแม่ก็จะบอกเขาว่าคุณชอบไหมที่จะเดินกับคนที่มีความมั่นใจแล้วก็ บุคลิกดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เขาก็จะอึ้งๆไปอะทุกคนเขาก็จะแบบเออก็ชอบเพราะเขาจะช่วยอันนี้คุณแม่ไม่ได้มาบูลลี่นะทุกคนเพราะสามีเขาก็จะบอกว่าเนี่ยนะถ้าเธอแบบว่าอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ตัวเองแบบว่า แบบเพละหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ แต่จริงๆอันนี้คุณแม่ไม่ได้ว่ามาบูลลี่หรือว่าอะไรเพราะหุ่นเพราะแต่ละคนเนี่ยผู้ชายแต่ละคนเนี่ยชอบผู้หญิงไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเขาก็ชอบผู้หญิงที่แบบจ้ำม่ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือสเปคของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ทีนี้เรารู้ไงว่าสามีของเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วนางจะชอบพูดอย่างเงี้ยแบบบ่อยๆอย่างเวลาที่คุณแม่ทานอาหารประเภทแบบมันๆหรืออะไรเงี้ยนางก็จะบอกว่าเขาก็จะบอกว่าแบบอย่าทานเยอะเดี๋ยวแบบน้ำหนักขึ้นเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณแม่ก็เลยเอาแบบเรื่องนี้มาแย้งเขาเนาะเขาก็จะแบบว่า อึ้งๆไปเขาก็จะแบบโอเค ไม่บ่นเราอะไรเงี้ย จริงๆอะเนาะผู้ชายบางทีเขาไม่ค่อยเข้าใจเราค่ะ ว่าอย่างผู้หญิงเราเนี่ยผมยาวเนาะอย่างฝรั่งเนี่ยอย่างสามีคุณแม่เนี่ยก็ เป็นคนแบบไม่มีผมเนาะเขาก็จะต้องอาบน้ำเร็วอยู่แล้วทำอะไรเร็วอยู่แล้วเนาะบางทีเราก็เถียงๆเขาบ้างก็ได้เนาะเอออย่าแบบว่าไปยอมรับสภาพมันมากเนาะอันนี้ก็มาเล่าเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะแล้วก็ บางทีเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยเวลาเราคบแฟนหรือสามีก็ตามเนี่ย อย่าทำตัวเป็นแบบว่าแบบเหมือนของตายมากเกินไปเนาะเออเนาะบางทีแบบยอมเข้าไปแบบมากก็ไม่ดีเนาะเราต้องทำตัวเองให้แบบเหมือนเรามีคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าเนาะทุกคนเออและอีกอย่างหนึ่งคุณแม่ก็อยากจะมาเล่าว่าไอการมีคุณค่าของเราเนี่ย เป็นยังไงเนาะผู้หญิงเนี่ยคือ แล้วก็มีคุณค่าแล้วก็มีเสน่ห์เนาะคือเราเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองอะคือ อย่างตอนที่เราอยู่เมืองไทยเนี่ยคุณแม่จะไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยเขาเรียกไงไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่เนาะแต่พอเรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆอันนี้สำหรับสายฝอด้วยนะมาเล่าในตรงเนี้ยเนี่ยคุณแม่จะบอกว่าฝรั่งเนาะทุกคนจริงๆเรื่องเสน่ห์5อย่างเนี่ยที่ผู้หญิงควรมีเนาะทุกคนถ้าคุณแม่มั่นใจนะว่าถ้าทุกคนมี5อย่างเนี้ยเนี่ยคุณจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีเสน่ห์มากๆนะคะ อย่างแรกเนาะรูปเนาะทุกคนผู้ชายอะค่ะ นะคะยังไงเนี่ยเขาก็ต้องชอบผู้หญิงที่แบบว่าเป็นคนสวยอยู่แล้วอย่าว่าแต่ผู้ชายเลยผู้หญิงเราเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยเราก็อยากจะมองผู้หญิงที่แบบว่า คนที่สวยๆถูกไหมคะหรือเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีเนาะทุกคนเออกลิ่นเนี่ยก็ แล้วก็กลิ่นเนาะกลิ่นเนี่ยบางทีคุณแม่แบบชอบใช้น้ำหอมเป็นผู้หญิงที่แบบชอบใช้น้ำหอมอะไรเงี้ยน้ำหอมเมื่อกี้เล่าถึงรูปเนาะ บางทีเราไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยแต่เราก็สามารถแต่งหน้าแต่งตาให้มันดูดีนิดนึงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องเป็นของที่ แบรนด์เนมทุกคนแต่เราใส่แล้วมันเหมาะกับ แต่ละสถานการณ์แต่ละโอกาสเนาะแล้วก็มันก็ทำให้เรามีความ confidence มีความมั่นใจเนาะทุกคนมันก็เป็นเพิ่มเสน่ห์ให้กับเรานะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยก็คือคุณแม่ก็ชอบใช้น้ำหอมเนาะทุกคนน้ำหอมเนี่ยอาจจะไม่ใช่น้ำหอมที่เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องเฮ้ยสำหรับทุกคนชอบนะคะการใช้น้ำหอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็น personal มากเลยเนาะเราเลือกน้ำหอมเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าเราชอบหรือคนที่เรารักชอบสามีหรือแฟนเราชอบแล้วซื้อให้หรืออะไรอย่างนี้เราไม่ได้ซื้อน้ำหอมเพราะว่าคนนั้นคนนี้ชอบเหรอถ้ามีคนมาทักเราให้เสียเซลล์ว่าเธอใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรเงี้ยคุณแม่จะแบบว่า คุณแม่ก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพราะว่า เราเลือกเพราะว่าเราชอบ เราไม่ได้เลือกเพราะว่าคนอื่นชอบถูกไหมคะไอเกี่ยวกับน้ำหอมเนาะเออก็คือมันก็กลิ่นเนาะเวลาที่ผู้ชายอยู่ใกล้ๆผู้หญิงที่มีกลิ่นที่หอมเนี่ย กลิ่นที่เขาแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะคะก็แบบมันก็เป็นเสน่ห์นะคะ รูปรส นะคะ รูปรสเออลืมรสเนาะรสเนี่ยก็คือ คุณแม่ให้ เหมือนพูดจาออกรสออกชาติเนาะทุกคนเออเวลาที่เรารู้จักใครเนี่ยเวลาที่เราได้แบบว่า เหมือนเวลาที่เราอยู่ในวงสังคมหรือไปทานข้าวหรืออะไรเงี้ยกับกลุ่มเพื่อนๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะทุกคน อันนี้สำหรับผู้หญิงที่แบบว่าอาจจะเป็นสายฝอหรืออยากจะมีแฟนหรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้องออกไปหาสังคมบ้างเนาะเออถ้าการที่คุณเข้าไป สังคมแล้วคุณแบบว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วเล่นโทรศัพท์คุณคิดว่ามันจะเป็นเสน่ห์ไหมมันก็ไม่เป็นเนาะคุณก็ต้องมีการแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่มี friendly อะทุกคนนะคะแล้วก็ เนาะ แบบพูดคุย friendly อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็อ่ะเพิ่มเสน่ห์เนาะอ่ะรูปรสกลิ่นนะเสียงนะคะน้ำเสียงเนี่ยก็ใช้เสียงที่แบบว่า คุณถ้าคุณอยู่กับใกล้กับคนที่พูดจาเพราะๆนะมีเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงที่เหมาะสมตามสถานโอกาสเนี่ย คุณอยากคุยไหมเนาะน้ำเสียงที่แบบสุแบบเขาเรียกไงถ้าคุณเจอ ผู้หญิงที่ถ้าผู้ชายเนี่ยเจอผู้หญิงที่แบบเสียงแบบแป๊ะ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 อย่างเงี้ยผู้ชายมันก็ไม่ได้มีเสน่ห์นะทุกคนเนาะเออมันก็ไม่ได้มีเสน่ห์นะคะรูปรสกลิ่นเสียงและอะไรอีกสัมผัสเออนี่คุณแม่ก็จะยาวแล้ว7 นาทีสัมผัสเนาะบางทีแบบ อะสมมติ เนื้อตัวเราเนี่ยบางทีเนาะ จะให้ผู้ชายแบบว่าเขาอยู่ใกล้แล้วมีความแบบรู้สึกดีกับเรานะคะบางทีรูปรสกลิ่นเสียงมาแล้วถ้าสัมผัสเนี่ยเนื้อตัวแบบหยาบกร้านก็คุณแม่ว่ามันก็ไม่โอเคเนาะบางทีการก็ใช้ครีมนิดนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโลชั่นใช้บ้างอะไรบ้างเนาะอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็สัมผัสอันเนี้ยหมายถึงทาง physical เนาะ สัมผัสเนื้อตัวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบผู้หญิงคนนี้แบบตัวหอมอยู่ใกล้แล้วพูดเพราะแล้วแบบผิวพรรณแบบดีนิ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่แบบว่าจะต้องขาวหรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่ได้เกี่ยวกับอย่างนั้นนะทุกคนคือให้มันแบบว่า มีความ แบบไม่ได้หยาบกร้านอะเนาะทุกคนอันนี้คือทาง physical และสัมผัสอีกอย่างนึงก็คือสัมผัสในแบบทาง เหมือนอารมณ์ทางความรู้สึกเวลาที่ ผู้ชายเนี่ยอยู่ใกล้เราเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกแบบรู้สึกดีอะทุกคนนะคะมันก็มาจาก5อย่างนี้แหละค่ะทุกคนเวลาที่เขาคุยกับเราแล้วเขาเจอเราแล้วเขารู้สึกว่า แบบเอ้ยผู้หญิงคนนี้ทำไมน่าคุยจังเลยพูดเพราะอะไรตัวหอมอะไรเงี้ยแต่งตัวดีบุคลิกดีแล้วว่าพูด พอได้คุย นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนถ้าเป็นคนที่มี mindset ที่ดีเนาะมี mindset ที่ดีเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ไปอีกเนาะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนาะความคิด เนาะเออความคิดแล้วก็แบบสติปัญญานะคะเนาะมันก็ทำให้ มีเสน่ห์อ่ะผู้หญิงดูมีเสน่ห์เนาะนี่คุณแม่ก็พูดไป 9 นาทีตกลงไม่รู้ว่าจะได้ตำหรือเปล่านะส้มตำวันนี้เออเดี๋ยวยังไงคุณแม่ขอตัวตำส้มตำก่อนแล้วกันนะทุกคนสามีมาแล้วทุกคนบ๊ายบายนะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายค่ะ